มาสยามพารากอนต้องมา ชิมอาหารที่นี่ครับ กูเม มีร้านดังๆอยู่ที่นี่เยอะแยะเลย แต่ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ก็ต้องมา แลกการ์ดที่ตรงนี้ก่อน ผัดไทยที่ว่าดังๆกุ้งตัวใหญ่ๆ ตรงผัดไทยคนเยอะๆแล้วก็ตรงข้าวผัดปูนะคนเยอะๆ เดี๋ยววันนี้ลองเข้าไปดูใน market กันสักหน่อย เข้ามาในตลาดครับ มีเนื้อ ที่ตลาดเนื้อเลย คนชอบสเต็ก มีเนื้อนะอันนี้มาดูของสด ทะเลมากครับ อันนี้ดูปูตัวใหญ่ๆ King crab ไลท์ King crab มีล็อบสเตอร์ สแลง ว้าว
这边好像有一个。
นั่นก็คือตลาดนะครับ เวมาร์เก็ต ย่านนี้ก็คือดินเนอร์โซน ร้านแบรนด์เนม ร้านนี้มีแต่ดอกไม้ เดินมาด้านนี้สักหน่อยนะครับมาดู สตาร์บัค วันนี้โต๊ะไม่เต็มนะ บรรยากาศตอน 2 ทุ่มนะครับ สยามพารากอน ดีพาร์ตเมนต์สโตร์ เหมือนตลาดจะเริ่ม ซานะครับ ขึ้นมาอีกชั้นชั้นนี้ยังดูสดใสอยู่ อันนี้ก็เข้าไปดูข้างใน JBL ไปให้ถึง โรงหนังเลยแล้วกัน AS ยังดูสดใส Power Mall ใกล้ถึงชั้นโรงหนังแล้วครับเจอ โคคาโคล่าซีโร่ เหมือนเดิมครับชกมวย ใครชอบมาชกที่นี่ได้เลย ไฮแม็ก นักรบมน ตราตำนาน แปดดวงจันทร์ ว้าว พามาดูโปรแกรมหนังเผื่อใครสนใจ นี่คือช่วงขาลงแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปบนโรงหนังมาแล้วก็ ไล่ลงมาเรื่อยๆ เมื่อกี้ขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดนู้นเลย คือชั้นโรงหนังแล้วก็ลงมา ชั้นนี้ก็จะไปออก BTS ทางด้านขวามือทางด้านนู้นได้ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับคนเยอะมาก ของเยอะมาก นี่ครับ ประตูทางที่ไปเชื่อมต่อกับ สถานี BTS สยาม เราออกมาจากสยามพารากอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาเห็นสภาพจราจรบนถนนสุขุมวิท เนี่ยข้างหน้าสยามพารากอน ที่เห็นเช่นนี้นะครับ วันนี้มีฝนตกมา ไปเคหะครับ
นี่ค่ะ62 บาทค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ 538ค่ะเช็คกันค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
100ครับผม
เต็มเท่าไหร่คะ
100 บาท
100นะคะ